ในระบบ Enterprise Manager เมนู General Setup ที่หน้าต่างกำหนดงวดบัญชี การกำหนดข้อมูลที่เมนูกำหนดงวดบัญชีนั้น เพื่อใช้ในการกำหนดงวดบัญชี เพื่อดำเนินการของบริษัทในหนึ่งรอบบัญชีนะคะ ซึ่งการกำหนดงวดบัญชีจะกำหนดตามปีปฏิทิน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มจากปีภาษีให้ทำการระบุปีภาษีนะคะ และหลังจากนั้นให้คลิกที่รูปคนวิ่ง หรือ running นะคะ โปรแกรมจะมี message แจ้งว่า โปรแกรมจะทำการกำหนดงวดบัญชีให้อัตโนมัติ หากต้องการก็คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงวันที่เริ่มต้น และวันที่สิ้นสุดของงวดบัญชีให้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 งวดบัญชีค่ะและในกรณีที่ต้องการปิดงวดบัญชี ก็สามารถคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องปิดได้นะคะ ให้ทำการคลิกเครื่องหมายถูกไปแล้วนะคะ ซึ่งงวดบัญชีที่ทำการปิดไปแล้วนั้น จะไม่สามารถบันทึกข้อมูลในงวดดังกล่าวได้นะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อทำการติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องปิด ก็จะเป็นการล็อกงวดบัญชี ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นถึงวันที่สิ้นสุดนะคะ หากทำการอ้างอิงช่วงเวลาดังกล่าว ก็จะไม่สามารถบันทึกข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะในการเปลี่ยนปีภาษีใหม่ โดยที่ปีภาษีเก่ายังไม่มีการปิดบัญชีประมวลผลสิ้นปี ก็สามารถเปลี่ยนปีภาษีได้ ด้วยการคีย์ปีภาษีใหม่ลงไปนะคะ แล้วกดที่ปุ่ม running นะคะ ซึ่งโปรแกรมก็จะเซตงวดบัญชีใหม่ให้อัตโนมัติค่ะ โดยที่ปีภาษีเก่าจะไม่ถูกลบข้อมูลออกจากระบบ จนกว่าจะมีการประมวลผลสิ้นปีก่อนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะสะดวกสบายกับลูกค้าที่ปิดบัญชีไม่ทันนะคะ ก็สามารถ running ปีต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องรอนะคะ และนอกจากนี้นะคะ หลังจากที่ทำการกำหนดงวดบัญชีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ และนี่จะเป็นวิธีการกำหนดงวดบัญชีค่ะ